สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง เอ็ม ดี Channel นะคะ วันนี้จะพาไปทำอะโวคาโดปั่นนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นมีอะโวคาโดหนึ่งลูกค่ะ มีนมพาสเจอร์ไรซ์จืดนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน นมจืดนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้งค่ะ ส่วนรายละเอียดของส่วนผสมมีอะไรบ้าง ไปดูใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเอาผลอะโวคาโดมา ปอกก่อนนะคะ อะโวคาโดที่เราใช้จะเป็นอะโวคาโดที่สุกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นผลอะโวคาโดที่เราใช้นะคะ เพื่อนปอกออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเหลือไว้หนึ่งชิ้นก็ได้ค่ะ เอาไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราหั่นอะโวคาโดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเนี่ยเราจะใช้ ใส่ภาชนะที่เราใช้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็ใส่แก้วนะคะ ตัวแก้วอย่างนี้นะคะ วันนี้ ตามด้วยนมนะคะ เราก็เอานมข้นหวานกับนมข้นจืดผสมกันก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็นำไปปั่นจนละเอียดเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วหน้าตาของอะโวคาโดปั่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็มาเทใส่ภาชนะของเรานะคะ มาเทกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเทเอาอะโวคาโดปั่นลงไปในแก้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาตกแต่งแก้วก่อนค่ะ เพื่อให้น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ โรยตรงบริเวณขอบๆด้านข้างของแก้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทอะโวคาโดปั่นลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เราจะตกแต่ง หรือไม่ก็ใส่อะโวคาโดเป็นชิ้นลงไปที่เราเหลือไว้นะคะ เราก็ราดน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอะโวคาโดปั่นนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อืม รสชาติหวานมันนะคะ เนื้อสัมผัส ละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทำตามได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ